สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพาไปให้อาหารไก่ ไก่มันฟักเนาะ หลายมื้อแล้วมันบ่ได้ลงมากินข้าว มื้อนี้เห็นมันลงมาแล้วสิเอาข้าวไปให้มันกิน ไป ไปนำกันเนาะ ไปกับไอ้เลมอนเนาะ พี่พี่ไก่ลูก จับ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  จับดีๆเด้อ พ่อไขตู้ก่อน มา มาให้พ่อมา ลูกอยู่นอกท่ามดมด นี่ ไก่แม่ฟัก บ่เข้ามาบ่เข้ามา มดมด ไก่แม่พักเนาะ คือว่าไข่ได้ห้าหน่วยบ่ พักได้หลายมื้อเติบแล้ว มื้อนี้เพิ่นลงมากินข้าวก็เลยว่า เห็นแล้วเข้ามาเกลือเพิ่นเนาะ มันก็เป็ด มันเป็ดสองตัวนึง เป็ดผู้ซ้ำ เลี้ยงไว้เนาะ ไว้กินเศษอาหาร กินข้าวเหี้ยข้าว แห้งไปแนวนั้น อย่าไปไกลมันเด้ มันต้อนลูกเด้ อ่ะยืนยืนเบิ่งอีพ่อไปเบิ่ง ไปเบิ่งไข่ก่อนเจ้าบ่ต้องเข้าไปนำข้อยเด้อ ไปเบิ่งไข่มันก่อนเด้อ เบิ่งไก่กินข้าวอยู่นี่เด้อ เด้อ นี่ทาพอเด้อ พอจะไปเบิ่งไข่มันก่อนเด้อ เบิ่งไข่นำกันเนาะ นี่ ห้าหน่วยบ่เข้ามาบ่เข้ามา ห้าหน่วยเพิ่นฟักได้หลายมื้อแล้วนี่ นี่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 คือว่าใกล้สิแตกแล้วนะเนาะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ใกล้สิได้ไข่ใกล้สิได้ไก่น้อยแล้ว อืม ใกล้สิแตกแล้วหน่วยนี่ นี่ โอ้คักคักคักใกล้สิได้ไก่น้อยแล้วไปออกไหม อืม อืมฟัก กินข้าวแล้วเราไปฟักอีกเด้อ มึงอย่าไปไกลมันลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันกินข้าว บ่นี่ ไก่แม่เนาะ ไก่แม่ตัวเดียวนึงดอก ไก่ผู้เพราะว่าจับ จับมันนั้นกินแล้วมื้อนั้น เหลือแต่ไก่แม่ตัวเดียวนี่ กับเป็ดสองตัว เป็ดสองตัวเนาะ มันฟัก ฟักได้ห่วย ได้เกือบสิบกว่าวันแล้วแต่ว่า หากยังบ่แตกอยู่คือว่ากำลังสิแตกแล้วนี่เนาะ อืม เพิ่นกินข้าวบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วเนาะ มันฟักมันฟักไข่นี่ครับ สี่ห้ามื้อจังลงมากินข้าวเทื่อนึงได้ ก็ถือว่าโอ้ มันก็อดทนสมควรเนาะ ไปออกไปไปไปขี่ไก่ไป อืมเอาซ้ำนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วสิอัปเดตให้เบิ่งมัน มันฟักมาเป็นตัวแล้วสิเอาให้เบิ่งอีกเนาะ อ่ะให้มันกินข้าว ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเออลืมสิเอา สิพาไปเบิ่งปลาเนาะ ตัวนี้จะเป็นบ่อปลาหางนกยูงเนาะ เลี้ยงไว้ ไว้ให้เด็กน้อยเบิ่งนี่แหละ ปลาหางนกยูง ถัดมาหน่อยหนึ่งก็ตัวนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนี่ ปลาดุกของกาใหญ่เติบเลยได้นี่ ปลาดุกได้เดือนปลายแล้วนี่ทุกคน เดือนปลายเลยเด้ได้ซ้ำนี่เลยนี่ เอาผักตบออกเนาะ สาเหตุที่ออกก็ น้ำมันเหม็นเนาะ คิดว่าน้ำมันเน่าเสียไวก็เลยว่าเอาออก เอาไว้น้อยนึงเนาะพอให้มันได้สน ปลาดุก เดือนปลาย เดือนกับ เจ็ดแปดมื้อนี่เลยเนาะ ก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ มันมันนี่ อ่ะสำนี้ก่อนเนาะ แล้วสิอัปเดต ไก่ให้เบิ่ง อ่ะบ๊ายบายซะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้นี่จุ๊บลาจุ๊บลา อืมอ้าวขอบมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามมาเด้อ